ธรรมาโลกาธิปติสัมปติตังเทวันทิวายาตา สัพเพทะสาระหัสสะ เตเต ธรรมาพุทธังอิมัง ปะทัง
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 รูปังเชรติมัจจานัง นามโคตังนะเจรติติ บัดนี้ จักแสดงศาสนธรรม ธรรมะคือคำสั่งสอน ขององค์สมเด็จพระบรมศาสดา เพื่อฉลองการบำเพ็ญกุศล ที่คณะเจ้าภาพครอบครัวแก้วประเสริฐ โดยมีคุณแม่ยินดีแก้วประเสริฐเป็นประธาน เพื่อจักได้อุทิศผลบุญผลกุศล ให้กับคุณพ่อสุรพลแก้วประเสริฐ เนื่องในการบำเพ็ญกุศล ในโอกาส ในวันนี้ คุณพ่อสุรพลแก้วประเสริฐ เกิด เมื่อวันที่เจ็ด พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบหก เป็นบุตร ของคุณ ปู่ ดวง คุณยายสนิท มีพี่น้องร่วมกันสี่คน ต่อมาได้สมรส แต่งงานกับคุณแม่ยินดี ไม่ได้มีบุตรชาย สองคน บุตรสาวหนึ่งคน แล้วก็มีหลานชายหนึ่งคน หลานสาวสองคนตามลำดับ ชีวิตในการทำงานนั้น คุณพ่อสุรพลแก้วประเสริฐ ได้ สมัครเข้าเรียนในโรงเรียน พลตำรวจ แล้วก็รับราชการ เป็นตำรวจ ในจังหวัดกาญจนบุรี ต่อมา ก็ได้ลาออก แล้วก็มาประกอบอาชีพ ขาย น้ำที่มหาวิทยาลัยราชภัฏธนบุรี เมื่อปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด เมื่อช่วงของการ เข้าสู่วัยใกล้เกษียณ ก็ได้ ไปสมัครงาน ในอาชีพ รักษาความปลอดภัย ซึ่ง เจ้าของบริษัท ก็เห็นหน่วยก้าน จึงได้มอบตำแหน่งเป็นผู้จัดการ ในการดูแล กิจการต่างๆเรียกได้ว่า ได้รับความไว้วางใจ เป็นอย่างสูง จากเจ้านาย เมื่อคุณพ่อ ได้แต่งงานนั้น ก็เรียกได้ว่าได้สร้างครอบครัว ซึ่งเป็นที่นอนว่า คนเรานั้น เมื่อเราเกิดมา ดำรงชีวิต และเมื่อมีครอบครัว ก็จำเป็น ต้องมีธรรมะ ในการดูแล ภรรยา บุตรธิดา ลูกหลาน ซึ่งก็เป็นที่ชัดเจนว่า คุณพ่อนั้นได้ใช้ธรรมะ ในการดูแลครอบครัวเป็นอย่างดี องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ได้ตรัสสอนธรรมะไว้อย่าง อเนกปริยาย ธรรมะหมวดหนึ่ง ที่สมควร จะได้ นำมาแสดง ในวันนี้ณที่นี้ เรียกว่าฆราวาสธรรม ซึ่งประกอบไปด้วยธรรมะสี่ประการ หนึ่ง คือสัจจะ ความซื่อสัตย์ สอง ธรรมะ คือความข่มตน สามขันติ คือความอดทน สี่จาคะ ความเสียสละ สัจจะ คือความซื่อสัตย์ เป็นคุณธรรม อันสำคัญ อย่างยิ่งยวด ของบุคคล ที่จะดำรงชีวิต ในสังคม โดยเฉพาะอย่างยิ่งในครอบครัว สามี ต้องซื่อสัตย์กับภรรยา ภรรยา ต้องซื่อสัตย์กับสามี บิดามารดาต้องซื่อสัตย์กับลูก ลูกต้องซื่อสัตย์กับ บิดามารดา สังคมจึงจะอยู่อย่างมีความสุข ครอบครัว ก็แข็งแรง คุณพ่อสุรพล แก้วประเสริฐ เป็นบุคคลที่ชัดเจน แสดงออกปรากฏ ไม่ว่าจะในครอบครัว หรือในหมู่เพื่อนที่ทำงาน ว่าเป็นบุคคลที่ซื่อสัตย์ มีความจริงใจ เป็นที่สุด พูดเท่าที่ทำ ทำเท่าที่พูด ดังนั้นเมื่อ ไม่ว่าคุณพ่อจะไปอยู่ใน สังคมใด ก็ล้วนแต่ได้รับการยกย่อง ว่าเป็นบุคคลที่ซื่อสัตย์ บางครั้ง เพื่อนฝูงเจ้านาย ถึงกับสัพพยอกว่า ตรงจนไม้บรรทัดเรียกพี่ เพราะฉะนั้นความซื่อสัตย์ของคุณพ่อ ก็เป็นที่ปรากฏต่อ ครอบครัวและสังคมว่า ดำรงยึดถือในธรรมะข้อนี้ เป็นที่ตั้ง ธรรมะ คือความ ข่ม ข่มตน ไม่ว่าใคร ก็ล้วนมีกิเลส อยู่นอนเนื่องภายในใจ กิเลสนั้นเราก็ปั่นออกมาเป็นสาม คือความโลภ ความโกรธ ความหลง ทุกคนก็ต่างมี เราก็มี เขาก็มี คนอื่นๆก็มี แต่เราก็จำเป็น ที่จะต้องบริหาร กิเลสทั้งสามของเรา ไม่ไป เบียดเบียน ทำร้าย บุคคลที่อยู่รอบข้าง คุณพ่อสุรพล ไม่เคยนำความโลภ ความโกรธ ความหลงของตนเอง ไปทำร้ายคนรอบข้าง มี ก็เก็บเอาไว้ภายใน ไม่ไปสร้างความเดือดร้อน ให้กับใครๆ นี่ได้ชื่อว่าคุณพ่อสุรพลได้ปฏิบัติ ในธรรมะ ข้อที่ฝึกตน เมื่อฝึกตนได้ดี ก็เท่ากับพัฒนาตนขึ้นไป พัฒนาตรงไหนไม่ดีก็ปรับปรุง ตรงไหนดีก็เพิ่มเติมขึ้นไป เสริมส่งให้ยิ่งยิ่งขึ้นไป ข้อที่สามคือขันติ ขันติก็คือความอดทน แน่นอนว่าชีวิตที่เติบโตมา ตั้งแต่วัยเด็กวัยรุ่นผู้ใหญ่ จนชราอายุ ได้ถึงเจ็ดสิบหนึ่งปี ย่อมผ่านปัญหาอุปสรรคต่างๆนานามากมาย ทั้งปัญหาของตนเองก็ดี ปัญหาของครอบครัวก็ดี ปัญหาของเพื่อนฝูง ในสถานที่ทำงาน ก็ดี การดำรงชีวิต จึงต้องใช้ความอดทน เมื่อมีความอดทน ก็สามารถผ่านพ้นอุปสรรคต่างๆนานา ดังกล่าวไปได้ บุคคลที่อยู่รอบตัวของเรา ก็ มีความโลภความโกรธความหลงเป็นธรรมดา ดังนั้นใครจะมากระทบอะไรมาล่วงเกิน เราอย่างไรก็ตาม เราทุกคนก็จำเป็น ต้องมีความอดทน แม้กระทั่งสภาพร่างกายของเรา ซึ่งพระเจ้าตรัสเน้นย้ำว่าเป็นรังแห่งโรค เมื่อเติบโตขึ้นมาแล้วก็มีโรคภัยไข้เจ็บ ข้อนี้ก็จำเป็นต้องอดทนเช่นเดียวกัน หากคุณพ่อ แม้ว่าจะมี สภาพ ร่างกายที่ไม่แข็งแรงเท่าไหร่ แต่ก็พยายามอดทนแล้วก็ รักษาดูแล บริหารได้เป็นอย่างดี จนแม้กระทั่งช่วงวัย ของใกล้จะ หมดลมหายใจนั้น ก็เรียกได้ว่าบริหารอยู่ในจุดที่น่าพึงพอใจ ทั้งแก่ตนเองทั้งแก่คุณหมอผู้รักษา ทั้งยังบอกข่าวให้สมาชิกในครอบครัวทราบว่า ผลการตรวจร่างกายนั้นออกมา ดีในระดับน่าพึงพอใจ ธรรมะข้อที่สี่คือความเสียสละ แน่นอน เมื่อเป็นครอบครัว ต่างฝ่ายต่างก็ต้องเสียสละ ซึ่งกันและกัน คุณพ่อสุรพล ในฐานะของหัวหน้าครอบครัว ได้มีความเสียสละ ทุกสิ่งอย่าง ให้กับ คุณแม่ยินดี ภรรยาผู้เป็นที่รัก เสียสละความสะดวกสบายต่างๆเพื่อจะได้เลี้ยงดู บุตรธิดา ให้เติบโตมา เป็นคนดีของสังคม ชีวิตที่ผ่านมา ก็ได้ผ่านความยากลำบาก หลายๆอย่าง แม้กระทั่งช่วงวัย เกษียณดังกล่าว ก็เพื่อไม่ต้องการให้ อยู่แบบเปล่าๆไม่ก่อเกิดประโยชน์ จึงได้ไปสมัครงานเป็นผู้จัดการรักษาความปลอดภัยดังกล่าว แต่เมื่อคุณแม่ยินดี มีเหตุ ที่จะต้องไป อยู่ปฏิบัติ ที่วัด เทพนิมิตรสุดเขตสยาม อำเภอเชียงของจังหวัดเชียงราย คุณพ่อ สุรพล ก็ทำหน้าที่สามี ที่ดี ในการไปดูแล ไปบริการ ไปช่วยเหลือ คุณแม่ต่างๆนานา ไม่ว่าจะเป็นการขับรถ เพื่อพาคุณแม่ไปตลาดก็ดี ดูแล ต่างๆแม้กระทั่งเมื่อมีเวลา ก็ยังปลูกพืชปลูกผัก เพื่อนำผลผลิต ที่ปลูกได้ ให้คุณแม่นำไปประกอบเป็นอาหาร ถวายพระบำรุงผู้ศาสนา ตามที่คุณแม่นั้นต้องการ และด้วยหน้าที่ สามีก็ทำได้ดี หน้าที่ของความเป็นคุณพ่อ ก็ต้องเสียสละเช่นเดียวกัน เมื่อยามลูกยังเล็ก คุณพ่อก็ยังอยู่ในป่า ก็จำเป็น ต้องเดินทางออกมา หลายๆชั่วโมง เรียกว่าฝ่าป่ากันออกมา เพื่อจะมาพบลูกในเวลาไม่นานนัก แล้วก็ต้องกลับ เข้าไปอยู่ในป่าเหมือนเดิม เมื่อมีความสามารถเพียงพอ ก็ส่งเสียลูก ให้มีการศึกษา ให้สำเร็จตามความใฝ่ฝันได้ ทุกคน เมื่ออายุ มากขึ้น ไปอยู่เชียงราย ก็ยังมีใจนึกถึงลูก ที่อยู่กรุงเทพ ก็ต้องขับรถมาเยี่ยมลูกที่กรุงเทพ เรียกได้ว่า มีความสม่ำเสมอ ในการดูแลทั้งภรรยา ดูแลทั้งลูกหลานของตน เรียกได้ว่าคุณพ่อ สุรพล ขับรถ นับพันนับหมื่นกิโล เพื่อ บริหาร ชีวิตครอบครัว ให้เกิดความสุข ครอบครัวแก้วประเสริฐ จึงเป็นครอบครัว ที่มีความสุขได้ ก็เพราะว่ามีหัวหน้าครอบครัวคือคุณพ่อ สุรพล ได้น้อมนำธรรมะ ขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า มาปฏิบัติ มาดูแล เพราะว่าคนเรา เมื่อเกิดมาแล้ว ก็ จำเป็นต้องตาย เกิดเท่าไหร่ ก็ตายเท่านั้น เกิดสิบก็ตายสิบเกิดร้อยก็ตายร้อย ก็ไม่มีใคร ที่สามารถล่วงพ้นความตายไปได้ จึงมีบางคนกล่าวว่า คนเรานั้นเกิดมาเพื่อตาย เพราะฉะนั้นรูปนามของเราทั้งหมดนี้เมื่อเกิดมา มีเกิดย่อมมีดับ ประเด็นจึงอยู่ที่ว่า ระหว่างเกิดไปหาดับ เราจะสร้างอะไรไว้ในโลกนี้ ร่างกายเราเมื่อดับไป ก็ไปฝังบ้างนำไปเผาบ้าง สุดท้ายก็ย่อย จนเหลือแต่ผงธุลี ในที่สุดก็สลายหายไปหมดทั้งหมดทั้งสิ้น แต่สิ่งที่เหลืออยู่ คือชื่อสกุลของเรายังอยู่ คนยังกล่าวถึง ตัวเราบ้าง วงสกุลของเราบ้าง ดังนั้นผู้ที่ประกอบคุณงามความดี ชื่อเสียงก็จะคงอยู่ไป อีกนานเท่านาน สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า จึงได้ตรัสสอน ซึ่งได้ยกอัญเชิญ เป็นนิกเขปบทณเบื้องต้นว่า รูปังชีรติ มัจจานัง นามโคตัง นชีรติ ซึ่งแปลความได้ว่า รูป ย่อม สลายหายไป แต่ชื่อและสกุล ไม่ย่อยยับ ดังนั้น ทุกคนเมื่อเกิดมาแล้ว จำเป็น จะต้องสร้างคุณงามความดีให้เป็นที่ปรากฏ เพื่อให้ชื่อและสกุลของเรา ดำรงไว้ ในทางที่ดี สิ้นลมหายใจไปแล้ว ยังมีผู้สรรเสริญ เราอยู่ เราทุกคนต้องคิดว่าเราจะสร้างสรรค์อะไร ที่เป็นประโยชน์แก่ตน เป็นประโยชน์แก่ครอบครัวของเรา แก่ญาติพี่น้องของเรา แก่สังคมประเทศชาติของเรา มีบทกลอนโบราณบทหนึ่ง ซึ่งอยากจะ นำมากล่าวให้ฟัง พฤษภกาสรอีกกุญชรอันปลดปลง โททนเสน่งคงสำคัญหมายในกายมี นรชาติวางวาย มลายสิ้นทั้งอินทรีย์ สถิตทั่วแต่ชั่วดี ประดับไว้ในโลกา ซึ่งบทกลอนนี้เป็นบทกลอนโบราณ แต่ว่าน่าจะได้นำมาคิดพิจารณากันบ่อยๆความหมายของบทกลอนนั้นกล่าวถึงว่า วัวก็ดีควายก็ดีตาเอ่อช้างก็ดี เมื่อตายไปแล้วยังมีคุณค่า เพราะว่า เขาก็ดีงาก็ดี ยังสามารถขายได้มีราคา แต่มนุษย์เมื่อสิ้นลมไปแล้ว ก็ไม่มีราคา ก็กลับต้องเอาไปฝังบ้างเผาบ้าง แต่คุณค่าของมนุษย์ ที่เหลือไว้ในโลกใบนี้ ก็คือความดีและความชั่ว ที่คนได้กล่าวถึง ถ้าเป็นความดีคนก็กล่าวถึงยกย่อง ทั้งแก่ตน ผู้วายชน แล้วก็แก่ครอบครัว แต่ถ้าไม่ดี เขาก็ต่อว่า แล้วก็ยังต่อว่าเลยไปถึงบุพการีหรือครอบครัว ผู้ อบรมสั่งสอนมา ดังนั้น วันนี้ เราได้มาร่วม ส่ง คุณพ่อ ในโอกาสสุดท้ายของชีวิต ก็ต้องยกคุณพ่อ สุรพลแก้วประเสริฐ ขึ้นมาเป็นครูอาจารย์ของเรา ว่าชีวิต ถึงที่สุด ก็คือตรงนี้ ที่สุดของชีวิตก็คือความตาย แต่ว่าก่อนที่จะตาย เราสามารถทำอะไรได้บ้าง เราสามารถ ทำประโยชน์อะไรได้ตรงไหน โลกคือโรงละครใบใหญ่ เราทุกคนต่างมี บทบาทต่างๆหลายๆบทบาท เราจึงจำเป็นต้อง รักษาหน้าที่ ของเราให้ดี ถ้าเราเป็นสามี เราต้องเป็นสามีที่ดี ถ้าเราเป็นภรรยาเป็นภรรยาให้ดี ถ้าเราเป็นบุตรเราต้องทำหน้าที่บุตรให้ดี ถ้าเราเป็นพ่อ เป็นแม่ เราก็เป็นพ่อเป็นแม่ให้ดี เราเป็นเจ้านาย เราเป็นเจ้านายที่ดี ถ้าเราเป็นลูกน้องเราเป็นลูกน้องที่ดี ต่างคนต่างทำหน้าที่ดีๆ สังคมเราก็ไปได้อย่างดี เมื่อสังคมดีมีความสุข ความสุขของสังคม ก็จะย้อนกลับมาหาตัวเรา ดังนั้นวันนี้ยกคุณพ่อสุรพลแก้วประเสริฐเป็นอาจารย์ของเรา เรานำธรรมะสี่ข้อ ที่คุณพ่อได้ปฏิบัติอย่างเปิดเผย เป็นที่ชัดเจน ไม่ว่าจะเป็นความจริงใจ จริงวาจาจริงการงาน เป็นคนซื่อสัตย์สุจริต เป็นคนที่ ฝึกตนพัฒนาตน ข่มตนเองไม่เบียดเบียนสังคม เป็นคนที่มีความอดทน ในการประกอบอาชีพ ในการดูแลภรรยาผู้เป็นที่รัก ในการดูแลลูกแล้วก็หลานตามมาลำดับ และเป็นผู้ที่มีความเสียสละเป็นที่ตั้ง เสียสละประโยชน์สุขส่วนตน เพื่อประโยชน์สุขของครอบครัว นั้นครอบครัวจะต้องมาก่อน ตัวเองมาทีหลัง เพราะฉะนั้นถ้าเราสามารถนำธรรมะ ที่คุณพ่อสุรพลได้ปฏิบัติมาแล้วนั้น นำมาปฏิบัติในชีวิตของเราทุกๆคน ชีวิตของเราทุกๆคน ก็จะต้องมีความสุข อย่างแน่นอน ดังนั้น วันนี้จึงขอให้เราท่าน ทุกๆท่าน ได้นำมาคิดพิจารณา แล้วก็นำไปปรับใช้ในชีวิตของแต่ละท่านแต่ละท่าน อิมินากตะปุญเยนะ ด้วยอำนาจบุญกุศล ที่ท่านเจ้าภาพครอบครัวแก้วประเสริฐ โดยมีคุณแม่ยินดีแก้วประเสริฐเป็นประธาน ตั้งใจทำบุญอุทิศผล ให้คุณพ่อ สุรพลแก้วประเสริฐนี้ จงสำเร็จ จงเป็นผลสำฤทธิ์ อิทธวิบุลมนุญผล อำนวยสันติสุข แด่คุณพ่อสุรพลแก้วประเสริฐ ในสัมปรายภพจงทุกประการ พระธรรมเทศนาพอสมควรแก่เวลา เอวังก็มีด้วยประการฉนี้ ลุกไปนั่งหรือยังไงต่อ?